รู้ไหม
ก็ไม่ได้เดี๋ยวคุณไปซื้ออ่ะ เอาอย่างพ่อเอาไก่อ่ะ พอนี่ทำอย่างเมนูอย่างยำจิ้นไก่เรียกอ่ะ
อืม
เอาแค่ตีนมันนะ
อืม ทิ้งไปซื้อคนเดียว
เออเขาก็ก็ตึกขายเหรอตึกโกขายอ่ะ
ก็นี่ก็เออ
ที่แม่บีโบดีๆอ่ะ
ก็ใช่ เอาไปอันซื้อเป็นตัวเอาอ่ะเออถ้ายำจิ้นไก่นี่เป็นตัวก็ว่าเป็นตีนมัน
เออ
เป็นตัวกะ
อ่ะ นี่
สองตัวแต่ต้องเป็นไก่เมืองเลย
เออ
เออไก่เมือง จดเลยเดี๋ยวผมไปส่ง ไปด้วยกันก็ถึงได้
ให้หมอไป
อ้าวนั่นอย่างอ่ะก็ไปส่งกันมาได้อ่ะ ใช่คุณมันเป็นคนดังอ่ะ เกิดผมไปด้วยคุณอ่ะ มันก็ได้ส่วนลดหันลดนี่พักเพิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ส่วนลด ไก่เมืองสองตัวไก่เมือง พริกลาบพอมีแล้วก็หา
โมโหนะ
เออเดี๋ยวให้อ่านลงมาพอเนาะ อ่านพอพริกลาบมีก่อ พริก อ๋อขึ้นมาละเออ เออ แล้วก็ จะไข่
นี่เหรอ
บอกที่เขียนตะไคร้
เออมันก็เหมือนกันนะ
มันว่าจักใคร <laughs> มาคนยำ
ตะไคร้จะไคร้มาก็เหมือนกัน
เออ
เขาเอาแบบเป็นปุกบ่ที่เป็นรวมกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขมิ้นข่าพวกนั้นนะเขาก็
เออ
เออเป็นมัดนะแก
เออ
เอาแหละจดแหละตะไคร้ข่าเป็นปุกอย่าเอาเขียนจดว่า จดว่าเป็นปุกอ่ะเวลาไปซื้อมันบ่งง
ทิ้งเขียนคนเดียว
อ่ะ
งั้นเหลือโอ๊ตแล้วเนอะ
เออเอาเปิ้นอู้กับผลจัดอยู่
อืม
ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นแล้วก็รวมรวมยอดเลยเป็นปุ๊ก ตกตอนตายเลยเป็นปุ๊กเนี่ย
อ่ะ
เป็นปุ๊กตุ้นรุ่น
มันมัดด้วยกันทั้งหมดอะ
เออ มันมัดรวมกันหรออันนี้ดีมันซื้อแบบพอหน้ากะปิหรอ กะปิซื้อเหรอฮะ
มีเหรอ
อ่าซื้อเพิ่ม
ก็ใช้กะปิเค็มว่ากะปิหวาน
เออกะปิ
ปีเกมอะ
เออเขียนเลยว่ากะปิ
เอากะปิกับปอ
กะปิแกง มันเออ เอา
กะปิกับปอ
เอาซื้ออีกสองบาทตัวบอก
เออ
พอสองบาท
ที่ปูภาพอะภาพอะ
เดี๋ยวคิงไปซื้อคนเดียว
ซื้อสองบาท
มันเหลือมันจะบูด
มันบืด บ่ต้องซื้อ สองบาทที่ไหนขายมาขาย
อันแก่งมันเป็นลำ แพงว่าไม่ได้กิน
เขาว่า เขาว่า
พอละ
เขาว่าซื้อมาเป็นกับกระปุกเลย กระปุกใหญ่นะสี่ร้อยบาทนะ เอา
ระยองอ่ะกะปิระยองอ่ะเออไปอ่ะ
ซื้อมาเลย
เออไปเดี๋ยวไประยอง
ถ้าคิงตายนะให้เอากะปิ ไปใส่โลงคิง ขัว
เออผักไผ่เหรอ ผักไผ่ ลืมไปเลย ไอ้อย่างน่ะ
หอมป้อมต้นหอม
เว้ยเอา หอมป้อมตัวหอมผักไผ่ผักไผ่ ไผ่ ผักไผ่ที่หอมาเท่าไหร่ ปันนะบอก
โอ้
มันหอมนะซื้อมา
เออเออใส่นัก
ซื้อมาปันนะบอก
นี่ใส่นักนี่หอม เอาผักไผ่ปันโดนไปเลย กะปิสองบาทผักไผ่ปัน
ทิ้งไปเมา ถึงกาดเลยไอ้ต้อม
เอา
ครับผมแล้วก็เอาเหียบปี
ปีก็หัว
ปีนี่เอาตั้งป่ายมา
หัวมันนักลงไป
เอาตั้งป่ายมันก็ใหญ่
เอาเอาไปไปปีบ่
เอาเฮ้ยไอ้ต้อมมาซื้อ
ไปขึ้นไปขึ้นไปไปเนี่ย โจ๊กเดี๋ยวครับ
เอาเฮ้ยมันไปซื้อ
เดี๋ยวคุณไปกับผมนะ คุณเป็นคนดังผมไปกับคนดังส่วนรถไอ้อย่างมันจะมีอยู่เข้าใจเหรอ
มันมีส่วนลดล่ะ
ครับเอาปีเอาหัวเดียวป่ะเนาะ
อืม
เอาตั้งไปมันตั้งเก้าเบา
โอ้แล้วแล้วผมไปอ่านออกได้ไง เขียนในอย่าง
ทิ้งมาต้องอู้ ทิ้งบ้านละฮะเดี๋ยวไปคนซื้อ
เอออันดีว่า
จบ
จบ นะ
เออ
อู้แต่อู้ดีนะเราใจเย็นๆลงเนาะ ไม่ใช่อย่างความดันจะขึ้นเนาะใช่
อืม
ค่อยจดปีเลยแล้วเดี๋ยว
เออหาหู ทิ้งไปคนเดียวทิ้ง
อ่ะอย่างตะกี้ว่าไปด้วยกันไปเดี๋ยวไปคนเดียวทำละอ่ะอย่างอัน
แต่ขี้เนี่ยโจทย์เนี่ยฮะ มันอยู่ในสมองฮะนี่
ไอ้อย่างขี้กะที่อยู่ในสมองนี่ขี้ก็ว่าอย่าง
เออ
ขี้เลื่อย ไอ้อย่างไปโยกหน้าจะเพิ่มมาเลื่อยเนอะเพื่อเอาขวดขวดขว้างหัวเนอะ
แล้วให้หมูจักมันนะเฮ้ย
อะ
ไอ้สิ
ตัวไปตัวมันโลดนะว่า
ไปกัด
ไปเลย
ซื้ออ่ะไปด้วยกัน
ใจเมืองอ่ะ
เอาเลือกเอา กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละเจ็ดสิบครับ
เอาสองตัวครับ
เอาละหยิบไหม
พอมันคิดราคาเท่าไหร่
สามร้อยสามสาม
ครับผม พอ
พอ พี่ผ่าไป
เอายำครับ
ผ่าเครื่องในออก เดี๋ยวเอาไปต้ม จะยำ
ครับผม
สิบบาท
เอาอย่างมาแปลง หัวเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบจะได้เอากันล่ะเอามาห้าเอาเลยห้าหัวเลยปะ
ก็ไม่มีหัวเดียวเนี่ยให้กำบุ๊บละ
อ๋อมีหัวเดียวอันเอาเกิ้งได้ก่อนพี่เอาเกิ้ง
ไปไปจริง ไปซื้อเปิ้ลคนเดียว
เขาขอซื้อแบบได้กับเกิ้งเดียวอ่ะ
มีใครมาแบ่งขายจริง
อ๋อครับผมถ้าขอซื้อเกิ้งขอขายครับ โอเคเอาใส่ดึงหัวแล้วหมอ กูแจมีข้างเหรอ มีเหรอ
อืม
อ้าวแล้วใครขี่กี่
ถาม ตีป้านี่
ไอ้เหรอ
ถามตีป้านี่หันกุญแจรถเครื่องก่ออีกอ่ะ
โอ้
ไอ้ควาย
โอ้
ขับมาคนเดียว กุญแจรถเครื่องหาย ได้คิงมาถามหาอย่าง
บ่ใช่แล้วมีที่กินข้างเกาะ
มามี
หาบ้านได้เตียวปีกละ เออ